สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาอัปเดตนิดนึงครับ วันนี้มีทางด้านของสถิตินะครับสำรวจความพึงพอใจของรัฐบาลนะครับ โดยภายใต้โครงการรัฐบาลที่เกิดขึ้นมานะครับ ทางด้านของสำนักงานสถิติแห่งชาติได้ไปสำรวจนะครับผมนะว่าเอ๊ะในเรื่องของประชาชนผู้ที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ มองเห็นประการใดสำหรับโครงการของรัฐนะครับ ลองจัดอันดับหน่อยสินะซึ่งก็มีการจัดอันดับนะครับ ห้า อันดับด้วยกัน สูงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ เงิน ดิจิตอลวอลเล็ต อยู่ในอันดับไหนนะครับผมนะ วันนี้ก็มาอัปเดต แล้วก็อย่างไรก็แล้วแต่ในช่วงท้ายนะครับ ผมมีการอัปเดตข้อมูลจากภาครัฐนิดหนึ่งนะฮะท่านคิดเห็นประการใดนะครับ ผมก็พิมพ์มาแบ่งปันกันได้ว่าในส่วนของการจัดอันดับในเรื่องของความพึงพอใจ โครงการของรัฐบาลท่านมองว่าโครงการไหนเป็นอย่างไรนะครับ เราเริ่มจากในส่วนของนะครับเกี่ยวกับการจัดอันดับสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่านะในเรื่องของ หก เดือน ซึ่งนะครับในเรื่องของการจัดอันดับตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ ผมนะที่มาสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับความพึงพอใจนะนะครับ ก็แน่นอนว่าจากตัวเลขนะครับ ก็ให้อันดับสูงสุดเลยก็คือ 30 บาทรักษาทุกที่นะครับ ผมนี่ก็คือเป็นนโยบายที่นะครับอยู่ได้คะแนนนะครับ ความพอใจ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าสูงสุดเลยนะครับ อันดับที่สองนะครับ ผมก็เป็นในเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าเราดูเนี่ยแม่นะครับ ผมก็หลายท่านก็ เขาเรียกว่าติดตามเฟสสาม เฟสสี่นะครับ ผมนะ เฟสหนึ่ง เฟสสองเนี่ยมีการแจกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็รอลุ้นกันต่อไปสำหรับในเรื่องของเฟสที่สาม นั่นคือสิ่งที่หลายท่านยังติดตามนะครับ ก็ยังมีความหวังว่าจะได้รับในเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูกันนะ นี่คืออันดับที่สองที่ประชาชนให้ความสนใจและก็เกิดความพึงพอใจของโครงการนะครับ ต่อมาครับโครงการที่สามนั่นคือสมรสเท่าเทียมนะฮะ ก็ได้อันดับนะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ผมก็เป็นในเรื่องของนโยบายที่ภาครัฐนะครับ ได้ดำเนินการหรือเขาเรียกว่าออกกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมแคมเปญต่างๆนะ ซึ่งก็เกิดขึ้นนะครับ หลายท่านก็ติดตามเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูต่อครับในเรื่องของเกี่ยวกับนโยบายที่สี่ที่ประชาชนให้ความพึงพอใจ นั่นคือการลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าแล้วก็พลังงานนะครับ อยู่ที่ สามสิบ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยนะครับผมนะนี่ก็เป็นนโยบายหนึ่งที่เขาเรียกว่าต่อเนื่องนะครับสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับการลดค่าไฟฟ้านะครับต่อมาครับในเรื่องของเอ่อความพึงพอใจอยู่ในอันดับที่ห้าการส่งเสริมท่องเที่ยวนะครับอยู่ที่ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนี่ก็เป็นการจัดอันดับนะครับเกี่ยวกับทางด้านของการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับภาพประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวอย่างไรก็แล้วแต่ท่านไปรับฟังนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมอีกสักครั้งหนึ่งนะว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนะหรือว่าท่านคิดเห็นประการใด พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้หน่อยนะนะครับผมก็ถือว่าแบ่งปันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของคุณจิรายุนะครับห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็มาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวไปฟังในเรื่องของการสรุปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสั้นๆเพื่อจะได้ทำความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับในเรื่องของโครงการและก็นโยบายของรัฐนะครับจากรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้านะครับด้วยคุณจิรายุห่วงทรัพย์นั่นเองนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์หลังเคารพธงชาติ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคมท่านผู้ชมครับหลายท่านก็คงสงสัยเหมือนผมนะครับว่านี่เราเข้าหน้าฝนแล้วหรือจริงๆแล้วยังนะครับช่วงนี้อาจจะเห็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้างมีฝนตกลงมาหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเป็นพายุฤดูร้อนนะครับย่างเข้าเดือนหกโน่นถึงฝนจะตกพรำๆตามเสียงเพลงที่เขาร้องกันในอดีตครับเดือนหกก็คือเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับไปดูผลโพลของ รัฐบาลนะครับในรอบหกเดือนของท่านนายกแพทองธารชินวัตรครับทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับซึ่งสำนักงานสถิติแห่งชาติก็ต้องไปสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนครับว่าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีนโยบายอะไรที่ทำแล้วประชาชนพึงพอใจมีนโยบายอะไรที่ยังไม่พอใจและอาจจะมีข้อแนะนำต่างๆครับสำนักงานสถิติก็ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการบริหารงานของรัฐบาลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ถือว่าครบ หก เดือนนะครับโดยสำนักงานสถิติก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปพูดคุยแล้วก็สอบถามทำแบบสำรวจต่างๆนี่นะครับตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปทุกจังหวัดครับสรุปใจความอย่างนี้ท่านผู้ชมครับว่าความพึงพอใจในนโยบายมาตรการโครงการของรัฐบาลมากที่สุดใน ห้า อันดับแรกครับ หนึ่ง นโยบาย สามสิบบาทรักษาทุกที่ครับมาเป็นอันดับหนึ่งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศชื่นชมเลยครับสอง โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สาม กฎหมายสมรสเท่าเทียมและสี่ การลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแก่ประชาชนก็จะเห็นได้ว่าสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ค่าไฟก็ลดลงอยู่ที่สามบาท เก้าสิบแปดสตางค์แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงอีกในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานต่างๆนะครับและเรื่องที่ห้าครับก็คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ ต้องบอกว่าท่านผู้ชมที่ตอบแบบสอบถามนะครับก็ยังมองว่ารัฐบาลนั้นเดินทางมาถูกทางนะครับในการแก้ไขปัญหาหกเดือนเท่านั้นครับยังต้องทำงานอีกหลายปีเพราะฉะนั้นย้ำนะครับว่าเศรษฐกิจก็ดีสังคมก็ดีท่านนายกรัฐมนตรีไม่มีหยุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่สิบพฤษภาคม สองสาม วันนี้เป็นวันหยุดต่อเนื่องนะครับวันนี้พรุ่งนี้และวันจันทร์ครับแน่นอนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระอีกวันหนึ่งครับที่พุทธศาสนิกชนได้ไปทำบุญในช่วงเช้าและก็ปฏิบัติธรรมต่างๆกันนะครับก็ขออนุโมทนาบุญให้กับพี่น้องคนไทยที่ร่วมกันทำบุญในวันวิสาขบูชาในวันพรุ่งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าหน่อยนะครับรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรี ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นปีมานะครับตอนนี้หายวับไปกับตาครับร้านค้าต่างๆที่มีเจ้าพ่อเจ้าแม่มีคนมีสีบ้างไม่มีสีบ้างทำตัวเป็นมาเฟียบอกว่าจ่ายเจ้าหน้าที่แล้วบ้างเนี่ยหายวับไปกับตาร้านที่เป็นเหมือนหน้าร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีแล้วแต่ท่านผู้ชมครับ ที่น่าสนใจก็คือสำนักนายกรัฐมนตรีและในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังได้รับรายงานเข้ามานะครับผมย้ำท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดตรงไหนท่านพบเห็นว่ามีการค้าขายบุหรี่ไฟฟ้าทั้งโจงครึ่มและไม่โจงครึ่มก็คือลักลอบขายและมีพวกเจ้าหน้าที่หรือคนมีสีเข้าไปเกี่ยวข้องส่งมายังรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าเขียนง่ายๆครับใต้ชื่อขึ้นอยู่นี้ครับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานครเท่านี้ก็มาถึงแล้วนะครับท่านไม่ต้องไปเท้าความอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปอ้างว่าตนเองเป็นใครครับเขียนมาเลยครับว่าตรงไหนแบบไหนอย่างไรหน่วยข่าวของเราทีมทำงานของเราจะลงพื้นที่และนำมาจัดการอย่างเป็นระบบให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตครับล่าสุดครับก็มีรายงานเข้ามาครับบอกว่ายังมีพวก สองถึงสาม ดาวมงกุฎครอบฟังแบบนี้แล้วท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับ วงการตำรวจรู้จักดีครับถ้าสองดาวมงกุฎครอบเนี่ยพันตำรวจโทถ้าสามดาวมงกุฎครอบพันตำรวจเอก ตำแหน่งเหล่านี้มีตั้งแต่สารวัตรรองผู้กำกับและผู้กำกับ รองผู้บังคับการตำแหน่งตั้งแต่พันตำรวจเอกลงมาถึงพันตำรวจโทครับโดยเฉพาะชายขอบของกรุงเทพมหานครฝั่งทิศเหนือและฝั่งตะวันออกครับแหม่โจงครึ่มกันจริงๆไม่เป็นไรครับกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ถ้าเกิดคนมีสีคิดว่าบอกว่าเคลียร์ผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ลองดูกันแล้วกันครับอันนี้ก็เป็นส่วนของคณะทำงานที่เป็นหน่วยเฉพาะกิจที่รายงานเข้ามาจากทำเนียบรัฐบาลนะครับ
เอาละนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาสรุปคร่าวๆให้กับนะครับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบร่วมกันนะภาพประมาณแบบนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดแล้วก็โครงการไหนที่ต้องบอกว่าภาครัฐนะเตรียมพร้อมให้สิทธิสวัสดิการก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ